ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำดอกบัวบานอีกครั้งนะคะ เพราะว่าลายนี้ คนชอบเยอะค่ะ แต่ว่าเขายังทำ ก็ทำไม่ได้นะคะ ใช้ริบบิ้น ประมาณหนึ่งเมตรนะคะ สี่เส้น พับ ให้ อีกข้างยาวกว่าหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็วิธีการทำนะคะ ขึ้นฐานสี่เอาด้านยาวไปด้านบนนะคะ ด้านบนนี้คือด้านยาวนะคะ ด้านล่างนี้ก็คือด้านสั้นนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูช้าๆนะคะวันนี้ วันนั้นก็ช้าอยู่นะ แต่ว่าหลายคนดูแล้วเขา เขาไม่เข้าใจการดูนะคะ ว่าต้องมารีรันดูหรือว่าอะไรยังไง ขึ้นฐานสี่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นฐานแปดค่ะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราจับเส้นที่อยู่ฝั่งเราเนี่ยค่ะ ฝั่งที่อยู่ตัวเรา อันนี้เขาเรียกว่าฝั่งนอกนะคะ นี่ฝั่งเราฝั่งใน เราจับขึ้นมาหนึ่งเส้น ทางซ้ายมือนะคะ เส้นด้านขวามือของเส้นที่เราจับขึ้นมาทับเส้นซ้ายมือค่ะ แล้วก็เส้นขวามือก็ทับไปอีกทีค่ะ จับขึ้นมาให้ได้สี่เส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ข้างล่างก็จะมีสี่เส้น เริ่มสลับค่ะ ตัวนี้สลับปล่อยลงไปแล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นมาค่ะ ก็คือสับบ่างขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็แบ่งริบบิ้นนะคะ แบ่งครึ่งริบบิ้น แล้วก็กลับด้านค่ะ จะมีสามเส้นนะคะ เส้นล่างเส้นที่สองเส้นกลางค่ะ แล้วก็เส้นบน เส้นแรกก็คือลงขาแรกนะคะ แทงขาแรกออกขาแรกนะคะ เส้นที่สองก็คือมา แทงขาแรกออกขาที่สองค่ะ อย่างนี้ค่ะ เส้นนี้เส้นที่สามก็คือแทงขาแรกออกขาที่สามค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านนะคะ เราจะจับเส้นนี้นะคะพาดแล้วก็นับไปหนึ่งสองสาม พาดไปด้านหน้าค่ะ แล้วก็หนึ่งสองสามนะคะ เส้นนี้คือเส้นที่เราจะจับนะคะนับไปหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เนี่ยค่ะ แล้วก็พาดมา มันจะเหลือสามเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นนี้นะคะขวามือเราแทงเข้าขาแรกค่ะที่เราพับลงไป เส้นที่สองค่ะแทงเข้าไปขาแรกออกขาที่สองค่ะ เส้นที่สามค่ะแทงเข้าไปขาแรกออกขาที่สามค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ ขั้นตอนนี้ใครจะใส่เหรียญก็ได้เลยนะคะ แต่นี่เราจะทำไม้พุ่มกฐินค่ะ ดึงนะคะย้อนเข็มนาฬิกาแล้วก็ค่อยๆไล่ไปนะคะอย่าดึงตึงทีเดียวต้องค่อยๆดึง เบามือค่ะเอาแค่ตึงมือค่ะ ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ เพื่อไปเริ่มดอกอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยค่ะได้ผลส้มแล้ว ใส่เหรียญตอนนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าจะรอใส่ตอนสุดท้ายก็ได้ค่ะ แล้วก็ เส้นนี้นะคะที่อยู่ซ้ายมืออยู่ตรงระดับนิ้วโป้งเราค่ะ กดลงไปค่ะเราจะเห็นแนวเส้นระหว่างเส้นอยู่นะคะ แล้วก็กดลงไปแล้วก็พับนะคะ อย่างนี้ค่ะนี่นะคะเป็นมุม แล้วก็เอาแค่มุมนี้แหละค่ะ จับไว้เบาๆนะคะ แล้วก็ แล้วก็พับลงมาแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้ ริบบิ้นแล้วเราก็จะสะพานโค้งกลับหลังอีกทีหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ กดเบาๆนะคะพับ แล้วก็สะพานโค้งค่ะกลับหลัง ถ้าเราพับแรงเลยถ้าเป็นริบบิ้นบางยี่ห้อนะคะ มันจะทำให้กลีบไม่สวยค่ะมันจะเป็นรอย แล้วก็จะดึงกลีบไม่ได้ค่ะ ถึงใช้วิธีกดเบาๆ นี่แหละค่ะ เศรษฐีร่วง ขอโทษค่ะ มือไปชนขากล้อง ได้ประมาณนี้แล้วค่ะ ตัวนี้เราก็จะเก็บริบบิ้นอีกนะคะ อ้าว กรรไกร เราจะใช้ริบบิ้นเนื้อแมทนะคะสีทองเห็นริบบิ้นมันสวยก็เลยอยากมาทำให้ดูด้วยค่ะ เราจะสอดเข้าสามเส้นนะคะ หนึ่งสองสามนะคะสอดไปเลยค่ะตามขา ของเขานี่แหละค่ะมันจะ ไปอัตโนมัตินะคะ ถ้าใครทำขั้นตอนนี้เรารู้สึกว่าฝืนๆก็คือเราทำไม่ถูกอะค่ะ เนี่ยค่ะริบบิ้นบางยี่ห้อมันก็จะหยิกๆหยองๆอย่างเงี้ยนะคะมันจะทำยากหน่อยนึง ถ้า คนทำยังไม่เก่งก็จะรู้สึกว่ามันทำยากมันพันมือก็จะหงุดหงิดนิดๆนะคะแต่เรา ทำสบายๆว่าเราทำมาหลายปีแล้ว อันนี้ทำช้าแล้วนะคะ ไม่รู้ถ้าช้ากว่านี้ก็ไปไม่เป็นแล้วค่ะ นี่คือเสร็จแล้วนะคะ ตัดให้เสมอ ได้ครบแปดเส้นแล้ว ถ้าคนทำไม่ได้ก็จะรู้สึกว่ามันงงๆอะค่ะ ก็จะทำยาก ถ้าทำไม่ได้ให้ให้เอามือรวบไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็กำไว้ด้านล่าง แนะนำว่าถ้าถ้าทำไม่ได้นะคะ ก็เอาเส้นนี้นะคะ พับมาครึ่งหนึ่งของกลีบที่เราที่เราทำไปนะคะ เสร็จแล้วก็สะพานโค้งมันเดิมค่ะ ลง ลงรูข้างหน้านะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะออกตรงนี้ออกข้างหน้า ถ้าใครทำไม่ทำยังไม่ถนัดแนะนำให้กำไว้นะคะกำแล้วก็ใช้นิ้วเนี้ยข้างล่างเนี่ยค่ะรวบไว้ แต่ของเรามันทำได้โอเคอยู่ ถ้าเราทำแล้วเราเลือกสีที่มันแมทชิ่งกัน มันจะสวยมากๆเลยค่ะ นี่ขั้นตอนนี้นะคะ เริ่มกลีบรอบที่สามนะคะ เหมือนที่เคยสอนไว้นะคะ พับขึ้นมา แต่ไม่ได้ไม่ใช่กดแรงนะคะ แค่ดันไว้พยุงไว้ค่ะ ไม่ให้เขาไม่ให้เขาตกลงมาอีกทีนึง แล้วก็หงายเส้นขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็บิดริบบิ้นนะคะ เข้าหาตัวเราเองนะคะ เหมือนอย่างนี้นะคะ จับทั้งสองเส้นเลยนะคะ บิดให้เป็นกลวยนะคะ แล้วก็แทงลงมาขาตรงนี้นะคะ ข้างล่าง ข้างล่างที่ที่ตูดเขานะคะ แทงลงมาให้ออกมา แทงขาเดียวออกขาเดียวนะคะ อย่าแทงออกสามขา เพราะว่าบางคนไปทำแล้วทำไม่ได้ เพราะว่าแทงออกมาสามขา ต้องแทงออกขาเดียวค่ะ ต้องใช้มือเราช่วยกดค่ะ ประมาณนี้ค่ะ กดเบาๆนะคะ แค่ดันไว้แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ทำเป็นกลวยแล้วก็ เนี่ยค่ะ เราก็ จัดกลีบดึงกลีบให้เท่ากันค่ะ แต่ว่าเราไม่ดึงเราไม่ดึงให้เท่ากันเลยทีเดียวเราจะดึงแล้วก็ทำขั้นตอนต่อไปให้เสร็จเลยค่ะ เพราะบางคนถ้าไปดึงดึงมัวเสียเวลาแล้วก็ เวลาเราจะแทงขาขึ้นข้างบนเนี่ยค่ะ มันก็จะดันตัวนี้อีกเหมือนเดิม ก็คือทำง่ายๆสบายๆก็เริ่มขั้นตอนนี้เลยค่ะ ก็จับ ดึงกลีบให้เสมอเท่าที่เราต้องการนะคะ เราก็ หงายขึ้นค่ะ แล้วก็ขึ้นเส้น เส้น ถัดมาเลยค่ะ ขึ้นตัวนี้ค่ะ อย่างเงี้ย ขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ จะประมาณนี้ แล้วก็ขาตัวนี้นะคะ เราก็ดึง เหมือนเดิมค่ะ เอาแค่ที่เราต้องการนะคะ ประมาณแบบนี้นะคะ ทำใจเย็นๆค่ะ เพราะว่าถ้าเราใจร้อน มันจะออกมาไม่ดี แล้วก็ยังหงุดหงิดค่ะ ถ้าหงุดหงิดแล้วมันก็จะไม่สวยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มกลีบรอบที่สี่นะคะ เส้นนี้นะคะ จับมาข้างล่างแล้วก็กดไว้ค่ะ เราเอาเส้นหน้านะคะที่อยู่ซ้ายมือของเส้นที่เรากดไว้มา ดึงมาค่ะข้างหลัง แล้วก็ทำเป็นกลวยเหมือนเดิมค่ะ ให้ได้อย่างนี้นะคะ ดูหน้าท้องค่ะนะข้างนี้สีทองข้างนี้สีขาวนะคะ ดึงมาแล้วก็เอาหันมาให้สีขาวที่อยู่ด้านบนนะคะ มันจะได้เป็นรูปกลวยค่ะแล้วเราก็ดึงมาประมาณนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะแล้วเราก็ เนี่ยค่ะ พอได้อย่างนี้แล้ว วิธีที่เราจะทำให้กลีบเขาสวยก็คือเราจะแยกกลีบลงมานิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดแต่งนะคะ ถ้าใครใครที่ใช้ กรรไกรตัวใหญ่ค่ะบางคนมาตัดอย่างนี้ก็จะไปหลงตัดตรงปลายตัวนี้ด้วยค่ะ ต้องระวัง เสร็จแล้วนะคะจะได้ประมาณนี้ เราพับขึ้นมาข้างหน้าค่ะให้เห็นสีทองเลยค่ะ แล้วก็เอาตัวที่เห็นสีขาวอยู่ด้านหลังนะคะด้านขวามือ ยัดเข้าไปค่ะในในตรงสีทองค่ะ นี่นะคะ ดันไปข้างหน้าค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาสอน ลายต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ